สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AtuoReview วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังมาแรงในประเทศไทยอย่าง BYD Atto 3 รถยนต์ที่ถูกพูดถึงอย่างมากทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีสุดล้ำ BYD Atto 3 เป็นรถยนต์ไฟฟ้าแบบ SUV ขนาดกลางที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างสะดวกสบาย มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่โฉบเฉี่ยว สปอร์ตและดูทันสมัย เส้นสายของตัวรถถูกออกแบบให้ลู่ลมตามหลักอากาศพลศาสตร์ ไฟหน้าเลดแบบเต็มรูปแบบเพิ่มความโดดเด่นในยามค่ำคืน ส่วนภายในตกแต่งในสไตล์โมเดิร์นผสมผสานความเรียบหรูเข้ากับความล้ำสมัย มีหน้าจอกลางขนาดใหญ่ที่สามารถหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน ในด้านสมรรถนะ BYD Atto 3 ใช้มอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงให้แรงม้าประมาณ 204 แรงม้าสามารถเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง 7.3 วินาที ซึ่งถือว่ารวดเร็วสำหรับรถในระดับนี้แบตเตอรี่ Blade Battery ขนาด 60.48 กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะทางวิ่งได้ประมาณ 480 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งตามมาตรฐาน NEDC และสามารถชาร์จเร็วจาก 30-80% ได้ในเวลาประมาณ 30 นาทีเท่านั้น ในส่วนของความปลอดภัย BYD Atto 3 มาพร้อมระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะครบครัน เช่นระบบเตือนการชนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และกล้องรอบคัน 360 องศาเพื่อเพิ่มความมั่นใจในทุกการขับขี่ โดยรวมแล้ว BYD Atto 3 เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ครบเครื่องทั้งเรื่องดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีเหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่มองหารถ EV ที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ขอบคุณทุกคนที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง AtuoReview เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆจากเราแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ